สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกับเราไก่นะคะ วันนี้เราไก่
นี่ไก่มาแอบออกไข่เนี่ยเรี่ยราดไปหมดเลย
อ่ะ
เราจะมาทำ รังให้รังไข่
ไข่นะ
ให้ไก่ฟักไข่เนาะ
ไข่ไก่
นี่แต่เรามาหาวัตถุดิบเราไม่ใช่ดีมาหาวัสดุที่จะทำให้ โอ้โห ทำรังให้นางดีกว่า เราไก่นี่ไง
อ๋อ เจอแล้ว
นี่ไง นี่เหรอ
นี
เดี๋ยวระวัง่นะ อย่าเหยียบไข่เขานะ
นี่
นี่เอานี้มาเป็นฐานด้วย
ดูตรงนี้
นี่วางตรงนี้เลย
ไว้ตรงนี้ล่มๆแม่ไก่จะได้ฟักง่ายๆ
โอ้ยเดี๋ยวทำ ใช่เอาเอาใบไม้รองให้เขาหน่อย
เอาตรงนี้ลองคอน
โอ้ยเอานั้นรองก่อน เอาสามใบนี่รองก่อน นี่ไงนี่ไงมันจะเป็นพื้นนุ่มๆ นี่ไง เอาเอาอีกใบหนึ่ง นี่แล้วเราก็เอาหญ้า
เอาหญ้าใส่ลงไป
เฮ้ย
เอ๊ะ
อืม หุยไก่นะคะออกไข่แบบเรี่ยราดไปหมดเลย เราจะจับ ไข่มาไว้นี่เลยจะได้แบบนุ่มๆ อ้าวไปเลยอยู่ไหนไข่เราอยู่ไหนนะ
ไปหากัน
อ๋อเดินแอบๆไปเลย นี่นี่คือ
เจอแล้ว
หนึ่งฟอ
ฟอ
ง
ง ใส่ลงไป
อืม
อีเจอแล้วสองสามฟอง
แล้ว <laughs>
ใส่ลงไปทั้งหมดนับดูหนึ่งสองสาม
นี่ นี่แล้วมีแม่ไก่อ้าวแล้วเราจะรู้ได้ไงว่า
ทั้งหมดสามฟอง
ไก่ตัวไหนเป็นออกไข่นี่เลย นี่ตัวนี้แน่นอนเลยมันขาวๆเนี่ย
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแฟนกับตัวนี้
อ๋อ เหรอเป็นแฟนกันแล้วก็นี่ไงให้นางเฝ้าว้ายเฝ้าลูกตัวเองนี่นะโอ้โห
นี่ก็คือเพื่อนที่มา
เพื่อนอ๋อเพื่อนในเล้าไก่เนาะเราเลี้ยงไก่แบบเปิดดูสิปล่อยให้เดินเพ่นพ่านได้เลย อืม
เราเอาทรายมาหยอดใส่เลยดีกว่า
ไม่เอา เราปวดหัวไก่เดี๋ยวไก่หนีก่อนนะ ไก่กลัวโอเค
ใส่ไข่ไว้ด้วย
โอ้ทำนุ่มๆเหรอ
ใช่จะได้นุ่ม
อืม
มีทรายใส่ไม้ ใส่ไม้ก็ไปใส่จ๊บจ๊บจ๊บ เวลาออกไข่จะได้นุ่มๆ
เหรอ
ใส่ลง
อย่าเข้าตาเรานะเราเจ็บตาเลยนะ
เดี๋ยวไม่เข้าหรอก แต่เราจะไว้ตรงลูกเธอ
โอเค เราลากันไปก่อนนะนี่เราทำรัง ไข่ให้แม่ไก่เสร็จแล้วนี่โอเคลากันไปก่อนนะ
อย่า อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กด กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบายจบ